สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทดสอบหม้อแปลง ลูกนี้นะฮะ ก็ เป็นหม้อแปลงที่พันขึ้นมาใหม่ นะครับ เป็นหม้อแปลงเก่าแล้วเอามาพันใหม่ นะฮะ ก็ได้ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปก็ลองย้อนกลับไปดูนะฮะ เดิมมันเป็นหม้อแปลงของเครื่องขยายเสียง นะครับ ก็ทีนี้ขดไฟหลักมันไหม้นะฮะ ผมก็เอามาพันใหม่ มาพันเป็น เพื่อที่จะใช้งานกับวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ ตอนนี้ผมต่อวงจรไว้เรียบร้อยแล้วลวด ไอ้ตรงด้านเนี้ยนะฮะด้าน input ของหม้อแปลงเนี่ย ผมก็ไม่ได้ต่อสายไฟนะฮะก็จะเป็นลวดที่ใช้พันต่อออกมาเลยนะครับ เป็นลวดทองแดงเบอร์ 18 ขนานกัน 3 เส้น นะครับ ก็คำนวณแรงดันไว้ที่ 26 โวลต์นะฮะแต่พันจริงๆแล้วพันไม่ได้ เพราะว่ามันล้นแกน คำนวณไว้ที่ 56 รอบ พันได้แค่ 45 รอบนะครับ ได้แรงดันทางด้านนี้อยู่ที่ 20 โวลต์นะฮะ จริงๆแล้วต้องการ 26 โวลต์ แต่พันได้ 20 โวลต์ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แรงดัน 20 โวลต์ก็สามารถทำงาน ในระบบ 48 โวลต์ได้ นะครับ ก็ตอนนี้ต่อไว้แล้ว ต่อเข้าบอร์ดอินเวอร์เตอร์ไว้แล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วตรงนี้จะต้องใส่หางปลาลวดมันเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ เอามาทดลองดู เป็นลวดอลูมิเนียมอาบน้ำยานะฮะเบอร์ 18 ขนาน 3 เส้น ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่หางปลาเพราะหางปลาหมดนะฮะยังไม่ได้ซื้อมา ก็เลยเอา ขันน็อตลงไปเฉยๆนะฮะ นะครับส่วนทางด้านขด 220 โวลต์ก็ต่อเข้าไปที่ ตัว terminal ของบอร์ดนี้นะฮะ แล้วต่อ feedback กลับไปที่บอร์ด นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยง ไฟที่ใช้ก็คือจาก switching ตัวนี้นะครับ 53.5 โวลต์ ต่อเข้าไปที่บอร์ดนี้นะฮะตัว switching ก็เสียบไฟฟ้า นะครับก็เดี๋ยวผมจะลอง on inverter ให้ดูนะฮะ จะจับกระแส standby ด้วย นะครับใช้คลิปแอมตั้งย่าน DC เพื่อวัดกระแส standby นะครับแล้วก็ on inverter นะฮะ นะครับตอนนี้ inverter on แล้วนะฮะแรงดัน อยู่ที่ 226 โวลต์นะครับ ก็จริงๆผมปรับไปที่ 225 นะฮะก็มีสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ประมาณนี้ นะครับ กระแส standby นะฮะก็อยู่ที่ 0.4 แอมป์ นะครับตอนนี้ยังไม่มี inductor นะฮะก็กระแส standby ก็อยู่แค่ 0.4 แอมป์เท่านั้นเอง นะฮะ inductor ก็ไม่ได้ใส่ นะครับ นี่คือกระแส standby นะฮะ แรงดัน 225 โวลต์นะฮะเดี๋ยวลองดูรูปคลื่นกันด้วยนะครับลองเปิด scope ก่อน นะครับอันนี้คือรูปคลื่นนะฮะ ก็เป็น sine wave สวยงามเลยทีเดียวนะครับ รูปคลื่นเป็น sine wave สวยงามแรงดัน 225 โวลต์กระแส standby 0.4 แอมป์นะฮะ ตีซะราวๆ 0.5 นั่นแหละนะฮะอยู่ประมาณนี้ นะครับระบบ 48 โวลต์นะฮะแรงดันที่ป้อนเข้ามา ในวงจรก็คือ 53.5 โวลต์ นะครับก็อันนี้เตรียมโหลดมาทดสอบหลายอย่าง นะฮะผมต่อปลั๊กออกมาเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กนี้นะผมปิด อินเวอร์เตอร์ปลั๊กดับนะฮะ ถ้าเปิดอินเวอร์เตอร์ ก็ไฟปลั๊กก็จะติดนะครับอันนี้ทดลองปิดเปิดให้ดูว่า ปลั๊กนี้ผมต่อมาจากอินเวอร์เตอร์นะฮะ ด้วย หม้อแปลงลูกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูลูกนี้ก่อนนะฮะหม้อแปลงลูกนี้ ก็ค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าจะดูแล้วมันสูงกว่าคือมันสูงกว่าหม้อแปลงลูกนี้ นะครับแต่ความหนาทางเนี้ยก็จะบางกว่านิดนึงแต่ว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว นะครับแต่ลูกเนี้ย มันได้อยู่ที่800วัตต์เท่านั้นนะฮะเป็นหม้อแปลง UPS นะครับแล้วก็เป็นระบบ24โวลต์นะฮะได้800วัตต์ ส่วนตัวนี้ยังไม่รู้ว่าได้กี่วัตต์ นะครับผมก็เพิ่งต่อวงจรแล้วก็เบื้องต้นก็ได้ทดสอบพวกสว่าน ไปแล้วก็ใช้งานได้นะฮะแต่ว่าโหลดที่เพิ่งเอามาก็คือเตารีดแต่ยังไม่ได้ลอง นะครับก็จะลองแล้วถ่ายคลิปไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองก่อนแล้วมันพังก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็โหลดตัวแรกที่จะลองให้ดูก็คือสว่านตัวนี้กินประมาณ200วัตต์นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราดูที่มิเตอร์ตัวนี้นะฮะ นะครับก็สบายสบายเลยฮะสว่าน นะครับ ก็โหลดอีกตัวหนึ่งจะเป็นเครื่องเป่าลมตัวนี้กินอยู่ประมาณ400กว่าวัตต์นะครับ ก็ เดี๋ยวทดลองเลยลองดู ประมาณ 430 วัตต์นะฮะถ้ากดแช่ยาวๆนะครับแรงดันจะเห็นว่าแรงดันมันตกไปนิดนึงเหมือนกัน นะครับ225เหลือ223นะเราลองดูอีกที นะครับก็ ตกไป2โวลต์นะฮะแต่จริงๆมันตกเพราะว่า มันอาจจะผ่านสายไฟเส้นเล็กนะครับไปที่ปลั๊กก็อาจจะลดลงหน่อยนึงเป็นเรื่องปกตินะฮะ ลองดูอีกทีนะ นะครับ ก็จ่ายได้สบายๆประมาณ400วัตต์นะฮะทีนี้จะลองเตารีดนะฮะเตารีด นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าตัวเตารีดตัวนี้กิน1,000 วัตต์นะฮะ แต่หม้อแปลงเนี่ยลูกนี้ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า1,000 วัตต์นะครับ ด้วยลวดเบอร์18ขนานกัน3เส้นนะ ก็เดี๋ยวลองดูผมเสียบเตารีดไปแล้วนะครับแค่กดสวิตช์เปิดเท่านั้นเองนะฮะ ให้เพื่อนสมาชิกลองดูที่ ตัวโวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ดูว่า ไฟตกหรือเปล่าแล้วกำลังวัตต์อยู่เท่าไหร่นะฮะผมเปิดนะฮะ แรงดัน226โวลต์ไม่ตกเลยนะครับกำลังดูตรงนี้นะฮะ ดูตรง power นี่นะฮะ เมื่อกี้ขึ้นอยู่ที่ 1.01 กิโลวัตต์นะครับ ก็กิโลวัตต์ก็เท่ากับ 1,000 วัตต์นะฮะเดี๋ยวลองเปิดดูอีกทีนะครับ นี่นะฮะ1กิโลวัตต์นะฮะ ก็เท่ากับ 1,000 วัตต์นะครับแรงดัน226โวลต์นะฮะไม่ตกเลย นะครับ ดูซิงค์หน่อยร้อนไหมซิงค์ไม่ร้อนนะฮะ หม้อแปลงนี่ผมจริงแล้วผมเปิด standby ทิ้งไว้สักพักนะ ก่อนที่จะมาเอาโหลดมาทดสอบนะฮะเพื่อดูว่ามันทำงานได้หรือเปล่าก็หม้อแปลงอุ่นๆนะฮะไม่ร้อน นะครับจ่ายได้ 1,000 วัตต์นะฮะแรงดันไม่ตก แสดงว่า มันจ่ายได้เยอะกว่านี้นะครับแสดงว่าหม้อแปลงลูกนี้สามารถ จ่ายได้มากกว่า 1,000 วัตต์นะครับ ทีนี้จะจ่ายได้แค่ไหนต้องหาโหลดมาทดสอบนะฮะ ก็ผมจะเทสแค่ 1,000 วัตต์พอนะฮะก็คือตั้งใจไว้แค่ 1,000 วัตต์ นะครับทีนี้ 1,000 วัตต์ได้สบายๆเลยนะฮะ นี่นะครับ1กิโลวัตต์นะฮะ226โวลต์ไม่ตกเลยนะครับ มาดูกระแสว่า1,000 วัตต์มันกินกระแส input กี่แอมป์นะฮะ นะครับประมาณ24แอมป์นะฮะ ขออภัย28แอมป์นะครับไม่ใช่24ดูอีกที ซิงค์ตัว บอร์ดอินเวอร์เตอร์เริ่มอุ่นๆนะครับ กินกระแสทาง input อยู่28แอมป์นะฮะ 1,000 วัตต์ ระบบ48โวลต์นะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคฮะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับการพันหม้อแปลง เอามาใช้กับอินเวอร์เตอร์นะฮะอันนี้เป็นการทดลองพันนะครับ ก็ ผมก็มีโปรเจกต์ไว้ว่าเดี๋ยวจะพัน แต่ว่าลูกใหญ่กว่านี้นะผมมีหม้อแปลงเก่าอยู่ อีก2ลูกนะครับก็คือตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อตัวบ๊อบบินนะครับที่เป็นตัวใหญ่มาแล้วก็เอาหม้อแปลง2ลูกเนี้ย คือจะเอาแกนเหล็กของมันเนี่ย นะครับ มารวมกันเป็นลูกเดียวมันก็จะเป็นลูกที่ใหญ่ขึ้นนะฮะก็ตั้งใจไว้ว่าจะพันให้มันได้ 2,000 วัตต์นะครับ ระบบ48โวลต์ ก็เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีโปรเจกต์ไว้ในใจนะฮะ ส่วนอันที่ทดลองพันตัวนี้นะฮะก็โอเคนะครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จเพราะว่าสามารถพันแล้วก็ สามารถจ่ายกำลังได้ 1,000 วัตต์แต่ไม่รู้จะใช้งานได้ทนหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ผมเอาไปทดสอบดูทดลองใช้งานดู นะครับ ก็คงจะต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรมากแค่ทดสอบหม้อแปลงที่พันขึ้นมาเอง นะครับ ก็เพื่อนสมาชิก หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะฮะท่านใด ชอบงาน DIY นะครับชอบงาน DIY ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ช่วยกดติดตามนะฮะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ล้างเพิ่งให้น้ำ